นี่ครับมี8ดาวมารับกันครับผมเพื่อนรับทั้งหมดยังไงครับโอเคจัดเลยแล้วกันครับ50 ชิ้นครับผม แล้วก็ตั๋วรีศักยภาพรูบี้80ครับเราสามารถเลือกพวกเฮียนี้ได้เลย <laughs> หลังจากที่ไปสุ่มมา รีลีกนะครับโอเคนี่ครับผมได้เขี้ยวมังกรมาอีกครับตัวกาชาครับผม อีก30รูบี้ครับแล้วก็คัมภีร์8ดาวนะครับเหมาะสำหรับการปั้นมากๆครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บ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  ผมตัวก็ใช้อีก10ใบนะครับแล้วก็รูบี้อีก30ครับผมกราบสวัสดีครับทุกผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้กระผมนาม KOPPOKTvT นะครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาจัดแพ็คนะครับพาสเขาเรียกว่า Ranger Pass หรือเปล่านะครับอันนี้ก็จำไม่ได้นะครับก็คือเป็นแพ็คของ rezero ในเดือนนี้นะครับผมถ้าซื้อในเพจผมนะเติมในเพจผมเพียงแค่239 บาทตัด เอาดิมาลองดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ239 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับสิ่งที่เราจะได้นะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยครับตอนนี้เลเวลคะแนนของ Ranger Pass เนี่ยมีแค่เลเวล29นะครับฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้รีวิวครบทุกอย่างนะครับเหมือนผมเคลียร์ stage ประจำวันเสร็จนะครับแล้วก็ stage ประจำสัปดาห์นะครับก็คือจะได้ทั้งหมดนี้มานะครับดูดิโอ้โคตรคุ้มเพื่อนๆเนี่ยดูมี8ดาวด้วยเอาดิมี8ดาวมี คัมภีร์นะครับขนนกนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัว reset ศักยภาพนะแล้วก็มีรูบี้อีกนะครับเป็นหลายร้อยเลยนะบอกเลยว่าเติมแพ็คนี้ได้ทั้งรูบี้ได้ทั้งขนนกนะครับผมได้ทั้งนี่ที่สำคัญนะผมหินก็มีนะครับ
Okay.
ตั๋วกาชาก็มีแล้วก็มีอ้าวจำเป็นต้อง restart application เพื่อรับรางวัลพาสหรือไม่โอเครีแอปพลิเคชันบอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับผมใครที่สนใจนะผมทักไปที่ Facebook Fanpage ราคาถูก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 สุดๆเลยนะครับผมลดแลกแจกแถมกันเลยทีเดียวถ้าเติมเองนี่ผมบอกเลยว่าจุกเหมือนกันนะ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเติมเองนะครับผมแพ็คนี้จะอยู่ที่349 บาทนะครับผมเติมกับเพจผมเพียงแค่239 บาทนะครับโอ้โห
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ลดไปหลายร้อยเลยเพื่อนๆประหยัดเงินค่าขนมไปหลายร้อยครับ เป็นร้อยเลยอ่ะโอเคนี่คือสิ่งที่เราจะได้นะครับผม ปัดให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะครับช้าๆดูดิครับ โอ้ คุ้มเกินนะครับ ดูดิ นี่ครับมี8ดาวมารับกันครับผมเพื่อน8ดาวอันตราครับผม ต่อมาครับมันรับทั้งหมดไงวะ <laughs> มันรับทั้งหมดยังไงครับ นี่ครับ ขนนก150นะครับโอ้เหรียญอีก700,000ครับแล้วก็ศักยภาพครับเปิดมาปุ๊บ โอ้มันเลือกได้ด้วยครับ เลือกมาหนึ่ง เฮ้ยนี่มีแล้วมีแล้วอ่ะเอานี้ขออันนี้ย้ำๆเต็มๆ50 อัน เพราะว่าตัวนี้จะไปใส่ให้กับเอมิเลียนะครับ แต่อันนี้น่าจะคุ้มกว่าไหมเพื่อนๆ50 อันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างฟาร์มยากเลยนะครับ แต่ตอนนี้เอมิเลียต้องการ damage ครับผม แล้วก็ตรงนี้ให้บาวร็อกนะครับผม แต่มันเลือกได้ 5 ครั้งไง อันนี้คือเลือกได้เลยนะครับ ผมไม่ได้สุ่มนะนี่ เลือกได้เลยโคตรดี โอเค จัดเลยแล้วกันครับ 50 ชิ้นครับผม แล้วก็ตั๋วรีศักยภาพ 100% ครับ รูบี้80 ครับ โอ้โห อันนี้อะไร หีบเลือกพัสดุ สำหรับ โอ้โห ดูดิครับ นี่ เราสามารถเลือกพวกเฮียนี่ได้เลย <laughs> หลังจากที่ไปสุ่มมาแบบโคตรที่จะนานนะครับผม โอเค เราสะสมสายว่องไว เอ้ย อันนี้มันสายพลังนี่หว่า เอาสายว่องไว สายว่องไว เอ้ย อันนี้มันไหวพริบ โอ้ นี่ว่องไว นี่ครับผมกดไปเลยครับ นี่ อุ้ย ได้2ด้วยนะเมื่อกี้ 5 ครั้งก็เป็น10บอกเลยว่าแจ๋วครับ อุ้ย โอ้ ไม่น่ารับเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เล่นไง โอ้โห น่าจะรับวัน รีเซ็ตนะครับ รีลีกนะครับ โอเค นี่ครับผม ได้เขี้ยวมังกรมาอีกครับ โอ้ ตัวกาชาอะไรนี่ หีบสุ่มอะไรวะ หีบสุ่มเรนเจอร์จุติครับผม นี่ไง เลือกได้เลย เลือกได้เลย
บ้า
เก็บไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย กลัวมันหายครับ เอาสักตัวนะครับผม ที่น่าจะได้ปั้นนะครับ เจคอบเหรอ ที่มันปั้นยากๆอ่ะ โอเค เพราะว่าตัวพวกนี้คือมันฟาร์มยากครับผม ขนนกอีก150ครับผม เหรียญอีก700,000ครับ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มค่าจัดๆ อันนี้คือ เลือกอุปกรณ์6ดาวนะครับ โอ้5ชิ้นด้วยนะ อันไหนที่ยังไม่มีก็คือกระเป๋านะครับผมที่ยังไม่มี หมายถึงว่ามีไม่เยอะนั่นแหละครับ อันนี้กับอันนี้ครับผมจำเป็นมากนะครับ อันนี้คือจำเป็นมากต่อแบบว่าการสร้าง Ranger ID ใหม่นะครับผม ตัวนี้แล้วก็กระเป๋านะครับ นี่ ยิ่งกระเป๋าเราเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ส่วนแหวนอะไรพวกนี้คือ มันไม่ได้ใช้ใน PVP อยู่แล้วนะครับ อ่ะ พวก Planet Sniper กับอันนี้ก็จำเป็นนะครับผม ถ้าแบบว่านำไปฟาร์มนะ โอเค เลือกไปเลยครับ ไม่รู้ว่าค่าจะเป็นยังไงนะครับ คือบอกเลยว่าค่าดีอยู่แล้วครับผม อีก 30 รูบี้ครับ แล้วก็คัมภีร์ครับ คัมภีร์อะไรวะ คัมภีร์โบราณนะครับ อันนี้คือ ทำไมมันไม่บอกวะ หีบพัสดุอัปเกรดครับ เอา5ดาวดิ เอา5ดาวไปเลยครับ ต่อไปครับผมขนนกอย่าเพิ่งรับนะเพราะว่ามันยังไม่รีลีกนะครับ นี่ครับผม8ดาวนะครับเหมาะสำหรับการปั้นมากๆครับคุณผู้ชมโอ้โห บอกเลย แร่ม่วงอีก 3,000 ครับตัวกระชากอีกโอ้โหตัวกระชากผมล้นคลังแล้วตอนนี้ ปลดผนึกนะครับครับ ปึ๊บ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  ขนนกอีก150ครับท่านผู้ชม โคตรดีเหรียญอีก700,000โอ้โห รับซับรับซับ ดูดิเหมือนแบบ ตัวเกมเอามาแจกอะ เอาตรงคือ GM ไม่ได้อะไรนะครับผมจากแพ็คนี้ ปึ๊บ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  นี่ครับผมตัวก็ใช่อีก10ใบนะครับแล้วก็รูบี้อีก30ครับผมมาลองดูกันนะครับผมว่า เราจะได้อะไรจากแพ็คนี้บ้างครับผม เอ้า อยู่นี่เหรอเอ้าอยู่ไหนหมดวะ เอ้าอยู่ไหนหมดวะ รับไปแล้วมันอยู่ไหนหมด ทำไมรูบี้ไม่เพิ่มโอ้นี่ไงครับผมโอ้โหรูบี้จาก100กว่าครับผมเพิ่มมา ผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็น150รูบี้เลยนะครับประมาณ150 140เนี่ยนะครับ โอเคมาดูคลังเก็บตรงนี้กันครับนี่ครับผม ริโอนาด8ดาวธรรมดา2ตัวนะครับแล้วก็ตัวจุตินะครับนี่ครับแล้วก็เป็นตัวของแปดดาว ultra แล้วก็แปดดาว hyper ครับผมอีกทีหนึ่งคุ้มค่ามากๆครับผมท่านผู้ชม บอกเลยว่าเราสามารถนำมารีค่าพวกนี้ได้นะครับผมโอ้โหคุ้มจัดๆงั้นก็รีค่าให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยดีกว่านะครับ เราจะไปรีค่าตัวอะไรดีว่านี่ พลังชีวิตเหรอ แม็กพอดีครับ เรียบร้อย ถ้าใส่เป็นอัปเกรดธาตุก็ดีแหละแต่ว่าอยากจะสลับเป็น ลดแร่นะครับผมจะดีมากๆเลยนะครับ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห สร้าง แร่ธาตุนะครับอุ้ยไม่ใช่ นี่สร้าง ranger ใหม่นี่แร่ธาตุนะครับนี่ติดเกียร์แบบนี้บอกเลยว่าลดไปอีกนะครับ เกียร์ช่องสุดท้ายนี่ไม่ค่อยมีเลยครับ นี่ถ้าอัปเกรดตัวนี้ได้นะผมบอกเลยว่า จะโหดมากครับดูดิ 16% นะครับแต่พัสดุอัปเกรดเรามันเหลือแล้วไม่มากครับผมต้องรอเดือนหน้าแล้วนี่โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ